สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแฟชั่นนะครับตัวนี้ นะครับจะเป็นล้อแฟชั่น Lenso ตัว MAX นะครับตัวนี้จะเป็นขอบ 16 นิ้ว นะครับเป็นขอบ 16 นิ้วนะครับหรืออีกทางหนึ่งนะครับเขาจะเรียกกันว่าลายหยดน้ำ นะครับแต่ตัวนี้มันจะเป็น Lenso แท้นะครับรุ่น MAX นะครับขอบ 16 นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อแนวออฟโรดนะครับเป็นล้อ 6 รู 139.7 ทำไมผมต้องบอก 139.7 เพราะว่ามันมี 2 ระบบในบ้านเราคือ 6 รู 114 ที่เป็นนาวาร่า นะครับแล้วก็นอกนั้นจะเป็น 6 รูทั่วไป นะครับเอาเป็นว่านาวาร่าใส่รุ่นนี้ไม่ได้นอกจากใส่ชุดติดตั้งนอกนั้นรถ 6 รูใส่ได้หมด นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อ นะครับมาดูหลังล้อกัน นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อนะครับขอบ 16 นิ้วกว้าง ตัวนี้กว้างเท่าไหร่เอ่ยกว้าง 9 เห็นไหมครับล้อนี้กว้าง 9 นิ้วเลยนะครับถือว่ากว้างเยอะอยู่นะครับแล้วก็ Made in Thailand นะครับเป็นล้อที่ผลิตบ้านเรา นะครับในเมืองไทย นะครับผม นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับ Lenso ตัว MAX เลย จุกลมตรงนี้เวลาซื้อเรามีให้นะครับแต่เพียงแค่ว่าตัวนี้ผมเอาออกนะครับเพราะว่าจุกลมมันเป็นยาง นะครับมันมีเสื่อมสภาพ นะครับก็สนใจสอบถามได้นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับร้านอยู่พระราม2บางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ